สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับผมนะครับ วันนี้นี่ผมก็มีออเดอร์จากต่างประเทศอีกแล้วนะครับผม แต่รอบเนี้ยส่งไต้หวันนะครับผม ลูกค้าท่านเนี้ยเป็นลูกค้าประจำผมเองนะครับผม แกใช้ผลิตภัณฑ์แฮร์เมตโต้มาเป็นระยะเวลา สอง ปีแล้วนะครับผมนะครับ ปัจจุบันแกก็ยังสั่งเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับนะครับผมแกอยู่ไต้หวันนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับ นี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์สูตรธรรมดานะครับผมแฮร์เมตโต้ธรรมดานะครับ แกก็รับประทานมาได้ สอง ปีแล้วครับ ก็ยังใช้ตลอดครับนะครับ ถ้าสินค้ามีดีจริง แกก็คงไม่ใช้จนถึงมามาถึงปัจจุบันนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะแพ็คสินค้าก่อนนะครับ
One, two, three, four.
ครับก็ห่อเสร็จแล้วนะครับผมรอบนี้ส่งต่างประเทศไปไต้หวันนะครับผมถ้าใครสนใจยังไงอยากให้อาหยีส่งไปต่างประเทศ ส่งไปไต้หวันเกาหลี หรือประเทศลาวก็ได้หมดนะครับยังไงยังไงก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวยังไงไปส่งของก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าไปรษณีย์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ก็มีออเดอร์ส่งไปไต้หวันนะครับผมนี่ครับบิลมันนะครับ วันนี้ส่ง อี เอ็ม เอส นะครับผม ส่งไปไต้หวันนะครับ ส่งเฮเมโต้สูตรธรรมดา สี่ กระปุกนะครับผม บางคนสงสัยนะครับว่าส่งเฮเมโต้สี่กระปุกไปไต้หวันราคาเท่าไหร่นะครับผม ถ้า อี เอ็ม เอส เนี่ยเฮเมโต้สี่กระปุกเนี่ยราคา เก้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันถึงนะครับผม หรืออาจจะเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับผมนะครับ ถ้ายังไงสนใจใครที่อยู่ต่างประเทศอยากจะสั่งซื้อวิตามินไฮเมโต้ก็สั่งซื้อกับอาหยีได้นะครับ ยินดีส่งทั่วประเทศนะครับ แล้วพบกับอาหยีโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ